ก็พื้นที่ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ ในติดในหมู่ที่1นะครับบ้านเมืองตะกัวตำบลหนองธงอำเภอป่าบอนจังหวัดพัทลุงนะครับซึ่งสถานที่ตรงนี้ก็เป็น เขาเรียกว่าเป็นชื่อเป็นน้ำตกโตนสะตอนะครับก็มี ระยะของพื้นที่น้ำตกนี้ประมาณ9กิโลวะนะครับแล้วก็คลองลำนี้มันจะไหลผ่าน ใจกลางหมู่บ้านนะครับแล้วก็คลองลำนี้ถือว่าเป็นคลองที่ว่าเป็นหัวใจของหมู่บ้านนะครับเพราะว่าชาวบ้านได้ เขาเรียกว่าได้ใช้ชีวิตกับตรงนี้นะครับได้อาบน้ำได้ ใช้ในการอุปโภคบริโภคนะครับกับลำคลองสายนี้นะครับแล้วก็ใช้ลำคลองสายนี้นะครับเป็นอาชีพ ไม่ถึงว่ามีการหาปลานะครับมีการหาปลางวดมาทำเป็นปลาซ่อมนะครับมีการแปรรูปนะครับเอาปลางวดมาทำปลาซ่อมแล้วก็เอามาเขาเรียกว่าเอาขี้ปลานะครับมาทำเป็นไตปลานะครับอันนี้ก็ เป็นรายได้ส่วนหนึ่งของชาวบ้านเป็นอาชีพเสริมให้กับชาวบ้านนะครับ แล้วก็บริเวณใกล้เคียงก็เป็นพื้นที่ที่ว่ามีพวกสตอมีผึ้งมีอะไรเยอะแยะนะครับแล้วก็พื้นที่น้ำตกตรงนี้ก็ชาวบ้านก็ได้มาเปิดร้านค้านะครับเป็นอาชีพเสริมในช่วงเสาร์อาทิตย์หรือว่าช่วงประมาณช่วงก็เรียกว่าช่วงฤดูร้อนครับช่วงสงกรานต์เนี่ยก็จะมีร้านค้าเยอะแยะนะครับก็มีนักท่องเที่ยวจากหาดใหญ่นะครับจากพัทลุงเนี่ยแล้วก็จากหลายๆพื้นที่เนี่ยเข้ามาเที่ยวนะครับแล้วก็ พื้นที่ตรงนี้ถือว่าเป็นพื้นที่ที่มีความสำคัญนะครับแล้วก็เป็นพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์มากนะครับนักท่องเที่ยวหลายๆท่านเนี่ยก็ ชอบพื้นที่ตรงนี้นะครับเนื่องจากว่ามันไม่ได้ มีอันตรายได้มากนะครับและเป็นพื้นที่ที่ว่าสวยงามนะครับมีความชุ่มชื่นและก็เป็นพื้นที่ที่มีความธรรมชาติสูงนะครับ คลองลำนี้นอกจากว่าการใช้อุปโภคบริโภคในชุมชนแล้วเนี่ยมันมีการใช้ระบบประปาภูเขานะครับก็มีตอนนี้ก็มีอยู่ประมาณ3เส้นด้วยกันนะครับก็ ในเมืองกัวเองเนี่ยเราก็ใช้น้ำประปาภูเขาจากที่นี่นะครับก็ไปใช้ไปหล่อเลี้ยงคนในเมืองกัวนี่ประมาณ450 ครัวเรือนนะครับก็ถือว่าตรงนี้เราใช้น้ำประปาที่ว่าเป็นน้ำประปาฟรีไม่ต้องลงทุนได้มากนะครับก็ ใช้งบประมาณก็เรียกงบประมาณมาเนี่ยเพื่อจะใช้ต่อท่อนะครับลงไปยังหมู่บ้านนะครับแล้วก็หมู่บ้านก็มีการจัดการเองแล้วก็เป็นการสร้างเขาเรียกมี ทำให้ชุมชนเนี่ยมีรายได้จากการที่ว่าเรามีน้ำประปานะครับแล้วก็มีการจัดเก็บนะครับแล้วก็เงินส่วนนี้ก็จะเข้าไปหมู่บ้านเพื่อใช้ในการบำรุงรักษาในเรื่องของระบบประปาภูเขานะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งก็ใช้เป็นสาธารณประโยชน์ในกับหมู่บ้านนะครับ กับนอกเหนือจากการใช้น้ำแล้วก็ การหาประโยชน์จากในเรื่องของสายน้ำไม่ว่าจะหาปลาหาอะไรแล้วเนี่ยในบริเวณใกล้เคียงว่าบริเวณรอบๆทั้งสองฝั่งของคลองเนี่ยครับมันจะมีไม้ผลเยอะแยะนะครับ ก็ มันมีหลากหลายหลายชนิดมีหลกกอมีหลกอะไรต่างๆเยอะแยะนะครับก็ ตรงนี้มันก็เรียกว่าไปเก็บโดยฟรีนะครับมีสตอป่าด้วยนะสตอป่าเนี่ยปีนึงเนี่ยสามารถสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านเนี่ยประมาณปีละเป็นล้านนะครับเพราะว่า เป็นสตอที่มันเกิดขึ้นเองนะครับชาวบ้านก็ตามแต่ไปเก็บ มาและขายแล้วก็สตอป่าเนี่ยมันจะมีตลอดทั้งปีนะครับแล้วก็ลูกกอนะครับลูกกอมันก็เหมือนคล้ายๆถ้าเราเล่นในตลาดก็เป็นเหมือนเกาลัดนะครับเกาลัดที่เขาขายครับก็ทีนี้ก็ชาวบ้านไปเก็บมาแล้วก็มาก็เรียก มาปรุงแต่งมาปรุงอีกทีนึงนะครับแล้วก็เอาไปกินไปขายได้
มาบ่อยค่ะ แล้วก็ส่วนมากจะมาอาบน้ำกับถ่ายรูปค่ะ สบายแล้วก็เย็นรอมมีต้นไม้น้ำเย็นบายมีปลา ซัวมีต้นไม้ค่ะ
มาประมาณเสาร์อาทิตย์หรือว่าเวลาโรงเรียนปิดวันหยุดค่ะ รู้สึกชอบบรรยากาศที่นี่แล้วก็รู้สึกดีที่มีน้ำตกเป็นของหมู่บ้านตัวเองค่ะ
ถ้าน้ำตกนี้หายไป รู้สึกไม่ดี จะไม่ได้เล่นน้ำเพราะว่าน้ำแห้งหมด
ถ้าน้ำตกนี้หายไปก็จะ รู้สึกแบบว่า ไม่มีที่ไหนที่สวยกว่าที่นี้เลยถ้าไม่หายไปก็เสียใจค่ะ
ถ้าน้ำตกตรงนี้หายไปเนี่ยแน่นอนคือผลกระทบมันมีต่อชีวิตเขาเรียกว่าผลกระทบต่อวิถีชีวิตของคนในนี้อย่างแน่นอนนะครับและก็ในส่วนของคนที่ ทำอาชีพในการหาปลาหาอะไรเนี่ยการแน่นอนนะครับมันจะสูญหายไปหมดนะครับอีกอย่างหนึงเนี่ยถ้าเกิดเขา มีการมากันน้ำมีอะไรเนี่ยข้างล่างแน่นอนมันจะไม่มีน้ำใช่นะครับผลกระทบมันจะเกิดขึ้นอย่างมหาศาลนะครับ